ดีเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ มีว่าวอยู่บนท้องฟ้า ห้า ตัวนะครับ เป็นกล้องหน้ามันจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมแพนเป็นกล้องหลังนะครับ ฝั่งซ้ายจะมีจุฬา สองตัวกับสองห้องตัวหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งขวามี นะครับจุฬาสองตัว ผมเอาสองห้องไว้กลางนะครับ เพราะว่า มันจะนิ่งกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนจุฬาเนี่ย บางตัวก็จะ ปรับซุงให้กิน ซ้ายนะครับ ฝั่งเนี้ยสองตัวนี้ก็จะปรับซุงให้กินซ้ายนะครับ ส่วนหนึ่งคือว่ามันก็เอียงซ้ายอยู่นิดๆอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นว่าว จุฬา ซุงจะกินฝั่งขวานะครับ จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ หนักขวาไปนิดนึงนะครับ หนักธนูนะครับ ก็เลยเอาไว้หน้าตัวอื่นนะครับ ตัวไหนนิ่งๆจะเอาไว้ด้านหลังนะครับ